อยากนั่งรถไฟไปเที่ยวฮิโรชิมาต้องทำยังไงบ้างมาดูกันเลยค่ะ คลิปนี้เราตั้งต้นจากโอซาก้า จะนั่งรถไฟ Sanyo Shinkansen ไปฮิโรชิมา ค่าตั๋วรถไฟประมาณเที่ยวละหมื่นกว่าเยน ไปกลับก็ สองหมื่น กว่าเยน เราเลยซื้อ JR pass ชื่อ Kansai - Hiroshima area pass ใช้ได้ ห้า วัน หมื่นเจ็ดพัน เยน แค่นั่งรถไปกลับระหว่างโอซาก้ากับฮิโรชิมาก็คุ้มแล้วค่ะ สามารถใช้นั่งรถไฟได้ไม่จำกัดจำนวนเที่ยว ตั้งแต่ภูมิภาคคันไซไปจนถึงฮิโรชิมาเลยค่ะ ทั้งรถไฟชินคันเซ็น รถไฟด่วนพิเศษ รถบัสของ JR west และสามารถนั่งเรือเฟอร์รี่ข้ามไปเกาะมิยาจิมะได้ด้วย อย่างวันนี้เรามาขึ้นรถไฟชินคันเซ็นชื่อ Nozomi เดินทางจากสถานี Shin Osaka ไปลงที่สถานีฮิโรชิมาใช้เวลาแค่ หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบห้า นาทีเท่านั้นเองค่ะ วิธีการซื้อพาสก็ง่ายมากเลยค่ะ จะซื้อผ่าน Official Website ของ JR west หรือซื้อผ่านตัวแทนจำหน่ายก็ได้ อย่างทริปนี้เราซื้อผ่าน Klook ก็มีส่วนลดมาฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ ซื้อเสร็จแล้วเราจะได้ e-ticket พอเดินทางไปถึงญี่ปุ่น ก็นำ e-ticket ไปรับ JR pass ตัวจริง จะรับที่สนามบินคันไซหรือที่สถานีรถไฟก็ได้ค่ะ JR pass จะเป็นแผ่นกระดาษหน้าตาแบบนี้นะคะ ขอบอกว่าห้ามทำหายเด็ดขาด เพราะถ้าทำหายแล้วออกใบใหม่ไม่ได้ แถมยังไม่มีการคืนเงินด้วยนะคะ พาสสามารถใช้ได้ ห้า วัน เริ่มนับวันแรกตั้งแต่วินาทีที่เราสอดบัตรเข้าไปในเครื่องตรวจตั๋วของสถานีรถไฟ หลังจากนั้นก็ใช้งานต่อเนื่องจนครบ ห้า วันได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้เราก็เดินทางไปเที่ยวฮิโรชิมาได้อย่างสบายใจ ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าเดินทางแล้วนะคะ